คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนวันนี้ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์เลขที่ทางช่องจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของเลขเงินล้านเลขเงินล้านงวดประจำที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขเงินล้านให้สองชุดชุดแรกให้เลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขห้าเลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหกถ้าเลขหนึ่งมันจะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหกถ้าเลขห้ามันก็จะมีห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหกถ้าเลขแปดมันก็จะมีแปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหกและอีกชุดหนึ่งให้เลขเก้า เลขศูนย์เลขสามเลขสี่ชุดสองตัวให้ถ้าเลขเก้ามันก็จะมีเก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปดถ้าเลขศูนย์มันก็จะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดถ้าเลขสามมันก็จะมีสามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด สามแปดถ้าเลขสี่มันก็จะมีสี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเงินล้านให้แปดเจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกสี่เจ็ดแปดให้แปดเจ็ดออกเจ็ดแปดถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่าวันนี้เลขเงินล้านจะจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนก็ตัวพญานาคถ้ำมรกตงวดประจำที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกพญานาคถ้ำมรกตให้เลขแปดกับเลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดศูนย์ แปดห้า แปดเจ็ด หนึ่งแปด สามแปด หกแปดถ้าเลขเก้ามันก็จะมีเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ หนึ่งเก้า เจ็ดเก้า แปดเก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาพญานาคถ้ำมรกตให้เก้าหนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกเก้าหนึ่งให้เก้าหนึ่งออกเก้าหนึ่งถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้พญานาคถ้ำมรกตยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนก็ตัวเลขพลังจักรวาลงวดประจำที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขพลังจักรวาลให้เลขศูนย์ตัวเดียวให้เลขศูนย์ชุดสองตัวให้ ศูนย์แปด ศูนย์ห้า ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ เก้าศูนย์ชุดสามตัวให้ แปดสามศูนย์ หนึ่งศูนย์หก เก้าห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์สี่สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขพลังจักรวาลให้หนึ่งเก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกเก้าหนึ่งให้หนึ่งเก้าออกเก้าหนึ่ง ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขพลังจักรวาลยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็ตัวเซียนอูงวดประจำที่สิบหกกันยายนสองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เซียนอูให้เลขแปดเลขห้าเลขหกชุดสองตัวให้ถ้าเลขแปดมันก็จะมีแปดสาม แปดสี่ สองแปด เก้าแปดถ้าเลขห้ามันก็จะมีห้าเจ็ด ห้าศูนย์ หนึ่งห้า สามห้าถ้าเลขหกมันก็จะมีหกหนึ่ง หกเก้า สี่หก สองหกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเซียนอูให้หนึ่งเก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกเก้าหนึ่งให้หนึ่งเก้าออกเก้าหนึ่งถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่าวันนี้เซียนอูจะจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้าตัวรวยฟ้าฟาดงวดประจำที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกรวยฟ้าฟาดให้เลขหนึ่งกับเลขศูนย์ชุดสองตัวให้ถ้าเลขหนึ่งมันจะมีหนึ่งเก้า หนึ่งสอง แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งถ้าเลขศูนย์มันก็จะมีศูนย์สี่ ศูนย์สาม ห้าศูนย์ หกศูนย์สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารวยฟ้าฟาดให้แปดสี่ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกสี่เจ็ดแปด ให้แปดสี่ แปดสี่เข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้รวยฟ้าฟาดจะจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนก็จะซองอั่งเปางวดประจำที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกซองอั่งเปาให้เลขห้าเลขสามเลขหนึ่งชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามันก็จะมีห้าแปด ห้าสอง ห้าเจ็ดถ้าเลขสามมันก็จะมีสามศูนย์ สามสี่ สามเก้าถ้าเลขหนึ่งมันจะมีหนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาซองอั่งเปาให้เจ็ดสี่ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกสี่เจ็ดแปด ให้เจ็ดสี่ เจ็ดสี่เข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้ซองอั่งเปายังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนก็จะตำหนักเซียนงวดประจำที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกตำหนักเซียนให้เลขหกเลขศูนย์เลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขหกมันก็จะมีหกแปด หกเก้า หกศูนย์ถ้าเลขศูนย์มันก็จะมีศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้าถ้าเลขเจ็ดมันก็จะมีเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดแปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาตำหนักเซียนให้ สี่แปดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกสี่เจ็ดแปดให้สี่แปด สี่แปดเข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ตำหนักเซียนจะจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนก็แต่คนมีโชคงวดประจำที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกคนมีโชคให้เลขแปดกับเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเก้า ห้าแปด สองแปด หกแปดถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดสาม ห้าเจ็ด เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาคนมีโชคให้ แปดสี่ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกสี่เจ็ดแปดให้แปดสี่ แปดสี่เข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้คนมีโชคจะจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็ตัวได้อาจารย์นัดงวดประจำที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์นัดให้เลข เจ็ด กับเลข ห้า ชุดสองตัวให้ถ้าเลข เจ็ด มาก็จะมี เจ็ดสอง เจ็ดเก้า เจ็ดสาม ศูนย์เจ็ด สี่เจ็ด หนึ่งเจ็ด ถ้าเลข ห้า มาก็จะมี ห้าสี่ ห้าแปด ห้าหก สองห้า สามห้า เก้าห้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์นัดให้เลขหนึ่งกับเลขเก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออก เก้าหนึ่ง ให้เลขหนึ่งกับเลขเก้าเลขหนึ่งเข้าหลักหน่วยเลขเก้าเข้าหลักสิบของเลขท้ายสองตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเขาเรามาตามกันว่าวันนี้อาจารย์นัดอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็ตัวป้อมประการเลขปักหลักงวดประจำที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ป้อมประการเลขปักหลักให้เลขหก เลขแปด เลขสาม เลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขหกมันก็จะมี หกศูนย์ หกห้า หกเจ็ด ถ้าเลขแปดมันก็จะมี แปดศูนย์ แปดสาม แปดห้า ถ้าเลขสามมันก็จะมี สามสอง สามแปด สามเก้า ถ้าเลขเก้ามันก็จะมี เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าหก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาป้อมประการเลขปักหลักให้เลขแปดกับเลขเจ็ดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก สี่เจ็ดแปด ให้เลขแปดกับเลขเจ็ดเลขแปดเข้าหลักหน่วยเลขเจ็ดเข้าหลักสิบของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ป้อมประการเลขปักหลักยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็ตัวรวยและงวดประจำที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวยและให้เลขห้ากับเลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามาก็จะมี หนึ่งห้า สามห้า หกห้า แปดห้า ถ้าเลขแปดมาก็จะมี หนึ่งแปด สามแปด หกแปด แปดแปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารวยและให้เลขเก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออก เก้าหนึ่ง ให้เลขเก้าเลขเก้าเข้าหลักสิบของเลขท้ายสองตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้รวยและยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็ตัวเลขตัดงวดประจำที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขตัดให้เลขห้าตัวเดียวให้เลขห้าชุดสองตัวให้ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด หนึ่งห้า หกห้า แปดห้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันงวดนี้เลขตัดจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็ตัวเซียนไก่จิกเงินงวดประจำที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เซียนไก่จิกเงินให้เลขแปด เลขสี่ เลขหนึ่ง ชุดสองตัวให้ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปดศูนย์ แปดสาม แปดหก แปดเจ็ด ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่ศูนย์ สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด ถ้าเลขหนึ่งมาจะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เซียนไก่จิกเงินจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็ตัวด้วยอาจารย์บัญญพลงวดประจำที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์บัญญพลให้เลขห้าเลขหนึ่งเลขศูนย์ชุดสองตัวให้แต่เลขห้ามันก็จะมี ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก เจ็ดห้า แปดห้า หนึ่งห้า เก้าห้า ถ้าเลขหนึ่งมันจะมี หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่ง ถ้าเลขศูนย์มันก็จะมี ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ หนึ่งศูนย์ เก้าศูนย์ สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าคเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์บัญญพลจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนเข้าตัวพลังเต่าหับงวดประจำที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลังเต่าหับให้เลขหกกับเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขหกมันก็จะมี หกสาม หกเก้า ห้าหก ศูนย์หก ถ้าเลขเจ็ดมันก็จะมี เจ็ดสอง เจ็ดแปด สี่เจ็ด หนึ่งเจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดกับไม่เข้าเป้าก็เรามาตามกันว่างวดนี้พลังเต่าหับจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาสไลด์นี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังทางช่องก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เงิน ห้าสอง ห้าสาม ห้าแปด เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าแปด ชุดทอง เจ็ดเก้าสอง เจ็ดเก้าแปด สำหรับตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามและท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลงท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลขขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ